รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
มาร์คส่องโลก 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 ศักดิ์สิทธิ์ปลอดภัยใสสวรรค์ อัศจรรย์ทุกรูปทุกท่านทุกคนเทอญ
เราก็จะอีกสักหน่อยก็เราจะให้ หนังฉายรอบเดียว ละครก็จะเล่นรอบเดียว
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดทุกข์ได้จริง ด้วยสักการะนี้ นั่งตัวตรงตามองตรงไปข้างหน้าคอตั้งตรง จากนั้นนึกนิมิตเป็นดวงอาทิตย์สุขใสสว่าง ไว้ที่สุดลมหายใจของเรา ให้สว่างอยู่ที่นั่น ข้าพเจ้าสุขใจนะ มาร์คส่องโลกจงอิ่มเอิบอิ่มข้าพเจ้าสุขใจนะ มาร์คส่องโลกจงอิ่มเอิบอิ่มข้าพเจ้าสุขใจนะ มาร์คส่องโลก176 ปิ๊ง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  ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งกายวาจาใจ สืบต่อไปในเบื้องหน้า กราบ3 ครั้ง ในวันนี้เรา วินาทีนี้จะตั้งใจปฏิบัติธรรม เพราะไม่รู้ความตายจะมาเยือนเราเมื่อไหร่ เราก็ทำเสบียงบุญของเราให้ดีเพื่อไปสู่ภพหน้าที่ดีกว่าเดิม จากนั้นเราก็ค่อยๆหรี่ตาลงเบาๆ สูดลมหายใจลึกๆเข้าปอด สัก3 ครั้ง แล้วสังเกตจุดที่ลมหายใจของเรา วกกลับเอาไว้ให้ดี จากนั้นนึกนิมิตเป็นดวงอาทิตย์สุขใสสว่าง ไว้ที่สุดลมหายใจของเรา ให้สว่างอยู่ที่นั่น สูดลมหายใจเข้าให้ลึกสุดลึก ผ่อนลมหายใจออกมาเบาๆ แล้วนึกนิมิตให้ดวงอาทิตย์ ผุดขึ้นมา ช้าๆ ขยายออกมา สว่างเต็มท้อง สว่างเต็มตัวของเรา แล้วก็หายไป ภาวนามรรคส่องโลก นับมรรคส่องโลก 176 ครั้ง ออกเสียงดังพร้อมกัน เราเริ่ม มรรคส่องโลก 1 มรรคส่องโลก 2 มรรคส่องโลก 3 หลายๆเรื่องที่โยมมีปัญหาก็มาปรึกษาพระ ไป บูชาไปภาวนาเพื่อให้ถูกหวย ซึ่ง ถ้าจะเทียบกับหลักธรรมพุทธศาสนามันจะเบี่ยงเบนไปเยอะ กระผมก็เลยมีความคิดว่า เราจะใช้วิปัสสนาฝ่าวิกฤตนี้แหละ เอามาทดลองใช้ ซึ่งผมเคยใช้ได้ผลมาแล้ว นะหลายๆเรื่องหลายๆวัด 4 ปีมานี้ผมไป จาริก ประมาณ 70 วัดนะครับ แต่ละวัด น้อยมากที่จะเป็นวัดที่สมบูรณ์ บางวัดก็ มีเหตุอาถรรพ์ต่างๆ พระอยู่ไม่ได้เลย บางที่พระก็มรณภาพที่นั่นเลย ด้วยเหตุอาเพศต่างๆ แล้ววันนี้ก็เลยเชิญพระเดชพระคุณที่ คิดว่า วัดหรือศาสนาพุทธกำลังมีวิกฤตนะครับ มาลองใช้วิปัสสนา แนวเนี้ย เพื่อฝ่าวิกฤตให้ได้ เพิ่มเติมไปจากการที่เราทำปกติอยู่แล้ว นะครับ อันนี้คือสรุปว่า เชิญให้พระเดชคุณทั้งหลาย มาใช้วิปัสสนาฝ่าวิกฤตมรรคสองโลก เพิ่มเติมไป เพื่อให้เกิดประโยชน์กับพระพุทธศาสนาและก็วัดของท่านนะครับ
ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาทีทุกรูปทุกท่านทุกคนเทอญ
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น